สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นี้ครับสำหรับในวันนี้นั้นก็จะทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้ทุกท่านทราบเป็นเช่นเคยนะครับเพราะวันนี้ราคามีการปรับอัปเดตขึ้นหลายรายการมากๆครับก่อนที่ไปเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับเรื่องต่อมาครับราคาที่เราทำการนำเสนอนั้นเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยครับมันไม่มีราคากลางครับแต่ละจังหวัดนั้นราคาจะไม่เท่ากันครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่พิษณุโลกคุณสามารถเอาราคาของผมไปเปรียบเทียบพิจารณาใช้บริการได้เลยแต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณอย่าลืมเช็คราคากับร้านใกล้บ้านด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการอัปเดตในหมวดของเศษเหล็กกันครับ วันนี้นะครับเศษเหล็กครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมนะครับเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับเหล็กหนาโครงสร้างต่างๆวันนี้หน้าร้านมีการปรับราคาขึ้นมานะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 10.50 บาทถึงกิโลกรัมละ 12.50 บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลเหล็กบางนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 6.50 บาทนะครับช่วงนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กเนี่ยมันจะมีการปรับขึ้นมาเมื่อช่วงวันนี้นี่เองเพราะฉะนั้นเศษเหล็กตอนนี้นะฮะราคาถือว่าค่อนข้างมาดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่สินค้าตัวต่อไปกันครับ สำหรับในหมวดต่อมาผมอยากพามาคุยในส่วนของพลาสติกกันบ้างนะครับวันนี้นะครับพลาสติกที่เป็นตระกูลพวกถุงเหนียวถุงยืดต่างๆหรือพวกถุงซีลแรปนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ขวดแชมพูสบู่พวกภาชนะใส่พลาสติกต่างๆนะครับเช่นถาดอาหารนะครับผมสำเร็จรูปนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับผมช่วงนี้นะครับพลาสติกนะครับราคานะครับอาจจะได้เห็นข่าวดีในช่วงเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะแต่ในส่วนต่อมาที่ผมอยากขอให้ลูกค้าแยกออกจากพลาสติกนะครับนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของพวกขวดเพกใสแบบนี้นะครับวันนี้นะครับพวกขวดเพกใสต่างๆนะครับต้องแยกเท่านั้นเพราะราคาจะต่างกับพลาสติกมากนะครับวันนี้นะครับขวดเพกใสหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับราคาต่างเยอะเพราะฉะนั้นต้องแยกเท่านั้นเนาะตัวต่อมาที่ผมอยากพามาดูนะครับจะเป็นในหมวดของกระดาษกันบ้างนะครับวันนี้นะครับขอไปเริ่มต้นที่กระดาษลังนะครับ วันนี้นะครับกระดาษแข็งกล่องของน้ำตาลนะครับวันนี้หน้าร้านมีการปรับราคาขึ้นมาครับวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4.50 บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นพวกตระกูลกระดาษสีๆนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับมีการปรับราคาขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ2.60 บาทนะครับสัปดาห์นี้เองนะครับราคารับซื้อเศษกระดาษเนี่ยมีการปรับขึ้นทุกรายการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยในหมวดของกระดาษต่างๆเนาะเพราะราคาเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงทิศทางขาขึ้นต่อเนื่องนะครับหมวดต่อมาที่อยากพามาพูดคุยกันจะเป็นในส่วนของขวดแก้วต่างๆนะครับวันนี้นะครับตระกูลแก้วแดงนะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับต่อมานะครับถ้าเป็นตระกูลแก้วขาวนะครับวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1.50 บาทนะครับสำหรับในหมวดของเศษแก้วเองก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันจะมีพวกขวดเบียร์ขวดเหล้าที่จำเป็นจะต้องแยกใส่ลังนะเช่นลีโอต้องแยกใส่ลังเท่านั้นวันนี้ลีโอจะอยู่ที่ลังละ10 บาทนะครับถ้าเป็นตระกูลเบียร์ช้างนะครับจะอยู่ที่ลังละ13 บาทนะครับถ้าเป็นตระกูลเบียร์ไฮเนเก้นนะครับจะอยู่ที่ลังละ11 บาทนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปนะครับในตระกูลพวกขวดลังต่างๆต้องทำการแยกใส่ลังเท่านั้นนะครับห้ามขายเป็นเศษแก้วเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะจะมีในหมวดของพวกโลหะมูลค่าสูงบางประการนะครับที่มีการปรับราคาขึ้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตอลูมิเนียมกันครับ สำหรับหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาดูจะเป็นในกลุ่มของพวกอลูมิเนียมกระป๋องนะครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมกระป๋องหน้าร้านมีการปรับราคาขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ55 บาทนะครับแล้วก็ต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลอลูมิเนียมบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อกะละมังแบบนั้นนะฮะหรือจะเป็นพวกถาดใส่อาหารแบบนี้นะครับวันนี้อลูมิเนียมบางหน้าร้านปรับราคาขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ54 บาทแล้วนะครับและถ้าเป็นอลูมิเนียมหนานะครับที่มาจากพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ55 บาทแล้วนะครับสำหรับในกลุ่มของสแตนเลสกันบ้างครับมีการปรับขึ้นมาเหมือนกันวันนี้นะครับสแตนเลสนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ26 บาทครับสำหรับสแตนเลส304นะแล้วก็จะมีในกลุ่มของอลูมิเนียมฉากครับวันนี้อลูมิเนียมฉากปรับราคาขึ้นมาเยอะมากเนาะอลูมิเนียมฉากกั้นห้องแบบนี้วันนี้หน้าร้านนะครับปรับราคาขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ63 บาทแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้เองนะครับก็จะมีหมวดทองแดงนะครับที่มีการปรับราคาขึ้นนะครับถ้าวันนี้เป็นทองแดงเส้นฝอยจะอยู่ที่290 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลทองแดงเส้นปลอกนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ300จนถึงที่กิโลกรัมละ310 บาทแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยโลหะมูลค่าสูงทุกตัวเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะครับและสำหรับในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่ให้ความไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอด 29 ปีนะครับตุลานี้จะเข้าปีที่ 30 แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรานะครับนอกจากนี้เองนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ด้วยเนาะที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยนะครับก่อนจากการฝากย้ำอีกทีนะว่าบริษัทเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่แบบนี้ให้นะครับ ขั้นตอนง่ายมาก ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถแบบนี้จะจัดน้องๆทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้าเรารับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลย แต่คิวจัดเก็บผมขอจองล่วงหน้านะครับประมาณ 3-5 วันทำการนะครับเพื่อให้เราสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันนะครับแล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยนะครับสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับคุณเจอผมแน่นอนมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอนะครับนอกจากนี้เองนะครับเรามีในส่วนของธุรกิจมีเดียด้วยนะครับธุรกิจมีเดียนะครับเรามี CW Media นะครับเราเป็น production house ที่รับผลิตในเรื่องของวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรครับสามารถเข้าไปติดตามผลงานต่างๆได้ในเพจของ CW Media นะครับย้ำอีกทีทำงานได้ทั่วประเทศไทยนะครับนอกจากนี้เรามีกลุ่มธุรกิจสุขภาพด้วยจะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถเข้าไปสอบถามใช้บริการกันได้นะครับติดตามที่หน้าเพจของสุริพรคลินิกได้ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ